สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกๆคนทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง <coughs> เสียงหายเสียงหาย กินบักนาวเข้าไปหน่วยหนึ่งแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมกาสิมานะครับ อัปเดตอะไรเอ่ย นั่นก็คือทุกๆวันศุกร์พี่น้องจำไว้เด้อ ทุกๆวันศุกร์นะครับ จะมีการอัปเดตผลนะครับ ผลโหวตนี่นะครับ นั่นก็คือ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 19 นาทีครับ ของวันศุกร์ที่ 25 ก็คือมื้อนี้นะครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับ เพิ่นกะได้อัปเดตคะแนนประจำสัปดาห์ที่ 25 นี้นะครับ ก็คือพี่น้องก็น่าจะพอเข้าใจกันอยู่เนาะ เพราะว่าสองจนเขาเรียกว่าอวอร์ดเนี้ยอัปเดตทุกๆสัปดาห์ ก็หลายสัปดาห์มาแล้วนะครับ ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในหมวดของฟังดีๆนะครับจำไว้พร้อม KA 3 ครับ KA 3 นะครับ นั่นก็คือหมวดลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนครับ นี่ ทางเพจกิจกรรมเพิ่นนะครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดเนี่ย เพิ่นรวมมา 2 ช่องทางในการโหวตก็คือ 1 นะครับ ทางเว็บไซต์ 2 อีโมจิ Facebook นะฮะทางเว็บไซต์คะแนนคิดเฉลี่ยก็คือ 20% นะครับอีโมจิ Facebook 10%นะครับ ตอนนี้นะครับ 2 อันเนี้ยผมคาดว่าคะแนนน่าจะไปแข่งกันอยู่ที่คะแนนจากทางเว็บไซต์ ฉะนั้นครับผมก็จะไปบอกในรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นในส่วนของคะแนนที่เขานับทางเว็บไซต์นะครับ คะแนนที่เขานับทางเว็บไซต์นี่มี 2 แบบนะครับ พี่น้อง มีอยู่ 2 แบบ แบบแรก 10 นาทีโหวตได้ 1 ครั้ง 10 นาทีโหวตได้ 1 ครั้ง โหวตก็กรอกรายละเอียดด้วยนะครับ ไม่ใช่กดโหวตอย่างเดียวนะครับโหวตปุ๊บกรอกรายละเอียดก็ส่งเข้าไปผ่านไป 10 นาที เราก็มาโหวตได้อีก ผ่านหน้าเว็บไซต์ ให้พี่น้องไป search ดูเอานะครับ บาทนี่คะแนนที่มาจากส่วนที่ 2 ที่เขานับรวมในเว็บไซต์นี่เข้าใจเนาะนะนั่นก็คือครับ เขาไม่ได้บังคับว่าให้คุณต้องไปซื้อนะครับ ช็อปสินค้า ผมอ่านก่อนเพราะว่าเขาเจ้าเปลี่ยนชื่อไงนะครับ ช็อปสินค้าครับ เขาเรียกว่าชุดพิเศษ Care Build X คมชัดลึกครับ มันสิมีอยู่3 step ด้วยกันนะครับ3ชุดด้วยกันครับพี่น้อง ว้าว คะแนน ชุดเล็กๆซื้อของเพิ่นนะครับ ชุดเล็กๆเนี่ย499นะครับ ได้คะแนน150คะแนน คือ คะแนนนี่เพิ่นสิแถมมาในรูปแบบ โค้ดนะครับโค้ดแล้วก็ลงไปกรอกในเว็บไซต์699นี่200คะแนน999นี่300คะแนนพุ่นเด้ ที่ว่าซื้อต้องคลิกไป ในแอปสีเขียว ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอยากรู้รายละเอียดเนี่ย ต้องเข้าไปที่เพจเพิ่นแล้ว search ดูแอปสีฟ้า search ว่าคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด นะมันจะขึ้นเลยครับวิธีการต่างๆนะครับนี่แหละคะแนนตัวนี้แหละครับมันสิไหลไม่ใช่มันจะไหลดิ มันจะกระโดดข้ามคนอื่น นะผมก็เลยต้องมาบอกรายละเอียดบางคนสิบ่เข้าใจว่าคะแนนจากทาง เว็บไซต์เนี่ยนับแต่ ไอ้ที่กดฟรีไม่ใช่นะครับไอ้ที่กดฟรีนี่คือ10นาทีกดได้1ครั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการซื้อของเนี่ยมันโดดนะคะแนนมันโดดให้คะแนนไปกรอก นะครับ <coughs> แล้วทีเนี้ยก็เลยมาอัปเดตครับน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณแอนอรดีนะครับอยู่อันดับหนึ่ง ประจำวันศุกร์นะครับก็จะอัปเดตอาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับนี่คือ ประจำวันที่25ครับวันศุกร์ที่25น้องอุ๋งอิ๋งครับอยู่อันดับหนึ่งครับ อีหลาเฮาอยู่อันดับหนึ่งครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อยู่อันดับหนึ่งครับแน่นอนครับอันดับที่2ก็คือคุณแอนอรดีครับ อันดับที่3ครับแพรวพราวแสงทองนี่นะครับอันดับที่4ครับยูกิไหทองคำอันดับที่5ครับเต้าหยองครับและอันดับที่6ครับ นกวงศกร นี่ก็คือเฉพาะในหมวด KA3 นะครับผมชีว่าแถมในอีกอันนึง นั่นก็คือ ศิลปินนะครับในวงสาวน้อยเพชรแพงก็คือณัฐสุรศักดิ์ครับเพิ่นอยู่หมวด KA1 ครับตอนนี้คะแนนเพิ่นอยู่อันดับ2นะครับอันดับ1นี่คือ นุกธนดล นี่สำหรับ เพิ่นอยู่ในหมวด KA1 เด้อ cover ลูกทุ่ง cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน สำหรับ ก็ถือว่าเป็นอายไส้ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ศิลปินร่วมวงเดียวกันหนุนเด้ บัดที่นี้มาบอกตรงภาพรวมได้บัด <coughs> เพิ่นสิปิดโบสถ์วันที่20เด้อครับเดือนหน้าเดือนที่มาถึงกันยา ประกาศผลวันที่27 ส่วนทางคะแนนทาง SMS แล้วก็ทาง LINE Shop เนี่ยก็ยังมีคือเก่า พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งนะครับมันไปรายละเอียดจึกเกิดคือเก่ามันเป็นรายละเอียดเก่าอ่ะมันซ้ำเกินไปนะครับเนาะ <coughs> แต่นี่แหละครับ ผมนะครับ ได้ไปสอบถาม FC หลาเฮานะ หลายกลุ่ม หลายกลุ่ม หลาย community นะครับ เพิ่นได้นัดเพิ่นได้ร่วมกันนะครับว่าเฮาสิใส่เลยโค้งสุดท้ายบางคนยังเก็บหอมรอมริบเลยเด้สิใส่เลยโค้งสุดท้ายจัดกระแทกฮุกอะมัดฮุกอะหูจักว่าครับฮุกกันไปเลยอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะขนลุกว่ะ <laughs> เว้าเรื่องแนวนี้แล้วขนลุกนะ <coughs> พี่น้องนะมีเรื่องหนึ่งนะครับ บางคนบางท่านก็อาจจะรับชมมาฮอดช่วงนี้ มีบางเรื่องบางสิ่งผมอยากจะเว้าถึงความรู้สึกเนาะพี่น้อง <coughs> พี่น้องเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์บ่เป็นคนที่ทำให้หลายคนเนี่ยมารู้จักนะครับ มารวมกัน นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งครับ ณวันนี้ผมเชื่อนะว่า หลายคนหลายท่านบ่มีหมู่ครับ แทบสิเป็นซึมเศร้าเลยซ้ำหันหน้าไปเบิ่งทางใดบ่จักสิเว้านำไผบ่มีหมู่มีพวกพอตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งมาครับจักมาแต่ไสเบิดจกโลกฟ้ามาตุ่มมาโฮมกันน้องอุ๋งอิ๋งบอกโอ้หันไปหาผู้นี้น้องอุ๋งอิ๋งอ๋อข่อยกะเบิ่งนั่นกะเบิ่งเอาผู้ใหญ่นี่แล้วอยู่นี่ตัวนี้มีใหญ่นั่นแล้วอยู่นี่ตัวนี้อ้ายอยู่หันโอ้อีหลาอยู่หันบอกก่อนหน้านี้ผมเคยเว้าไว้นะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือถูดทางหมอลำมันเป็นคำเว้าเนาะคือหมายความว่าอีหลาเนี่ยเชื่อมสัมพันธไมตรีนะระหว่างศิลปินลูกทุ่งหมอลำในหลายๆหมู่หลายๆคณะเห็นบ่เดี๋ยวก็สิไปขึ้นอยู่เวทีประถมแล้วผมก็ลางานไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะว่าไปขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยแล้วผมก็เชื่ออีกเดี๋ยวก็สิมีอีกหลายๆเวทีสำหรับหมอลำหมู่หมอลำใหญ่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น <coughs> ทูตทางความรู้สึกทูตทางความคิด ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกเลย ถ้าผู้ใดเพิ่นฟังหมอลำได้มาฮู้จักกันนะครับ ซึ่งเหลือเวลาประมาณ 4-5 เดือน กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา ประมาณ 5 เดือน ถ้าตีกลมๆ จะครบรอบ 1 ปีครับ ที่เฮ็ดให้ ที่จะครบรอบ 1 ปีที่น้องอุ๋งอิ๋งทำให้ FC นะครับ ได้มารู้จักกัน จะครบรอบ 1 ปีที่น้องอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาอยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องว่าเด็กน้อยคนนี้มีความมหัศจรรย์บ่ เอา นี่แค่เขาอายุเพียง 17 ปีนะตอนนี้ เฮายังพ้อเด็กน้อยผู้นี้ยังไม่ถึง 1 ปี แล้วทำไมมันมีแต่สิ่งดีๆ สำหรับหลายคนหลายท่าน เข้ามาในชีวิตของหมู่เจ้า คือบอกจั่งซี้เนี่ย ผมก็อยากให้พี่น้องคิดนำว่าแต่กี้หมู่เจ้าอาจสิดำนาอยู่ อาจสิกรีดยางอยู่ทางภาคใต้ ภาคเหนืออาจสิดังไฟฝิงอยู่ พอมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา โอ้ รวมมาเป็นก้อนก้อนเดียวกัน หนึ่งใจเดียวกัน ผมปลื้มครับ ผมดีใจนะครับ ถ้าโชคดีมีชัยหรือมีอิหยังดีๆ ก็อยากสิเฮ็ดหยังจักอย่างนะครับ ให้แบบ เขาเอิ้นว่าครบรอบ 1 ปี ไม่ใช่แค่ 1 ปีที่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันเป็น 1 ปีที่ทำให้ FC เป็นล้านนะครับ ได้มารู้จักกัน ก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งในจุดนี้นำนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งซอย ช่วยทำให้ อาจสิยาวเลยเด้อครับคลิปนี้ คนที่บ่ดี คนที่บ่จริงใจ ไปจากชีวิตหลายคนหลายท่านคือกัน ซอยคัดคนคือกัน เบิกหน้าเข้ามาใหม่ๆ ก็คิดว่า เออ คนนี้แหละใช่ ผ่านไปพักหนึ่ง อ้าว คือเป็นแนวนี้ เบิกหน้ามาใหม่ๆ อู้ คือบ่คือแท้คนนี้ FC นะ ผ่านไปสักครู่หนึ่งเหมือนกรณีแรก เอ้า เพิ่นก็ดีตั๊วแล้วน้อ ป๊าด เพิ่นดีปานนี้ตั๊วแล้ว นี่ไงครับ เกิดจากน้องอุ๋งอิ๋งครับ คัดคนดีเข้าหา คัดคนไม่ดีให้หายไป สำหรับผมนะ คนอื่นอาจสิบ่คิดคือกันกับบ่เป็นหยัง เนาะ โอเคละครับสำหรับคลิปนี้สรุปสาระสำคัญที่มาเว้าจากันคือมาอัปเดตผลคะแนนคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดครับ ตอนนี้น้องอิงขึ้นนำในทาง 2 ช่องทางก็คือคะแนนจากทางเว็บไซต์แล้วก็อีโมจิทาง Facebook นะ แล้วก็เรื่องที่2นะครับความมหัศจรรย์ของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่เฮ็ดให้ FC มาหล่อหลอมรวมหนึ่งเป็นใจเดียวกัน จะครบรอบ1ปีอีกแค่ประมาณ 4-5 เดือน คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง มีเรื่องนี้อย่างดีๆสิมาเว้าจากันนะครับตอนนี้เสียงผมเขาก็เริ่มมากครับ เสียงแหบ เสียงแหบ เสียงแหง เสียงเบาหวานบ่ได้กินน้ำผึ้งครับ <laughs> โอเคพี่น้องก็ให้โชคดีไม่ใช่นะครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดอยู่ไกลมื้อนี้อยู่ขอนแก่นเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งให้ก่อนนะครับ มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงอยู่ขอนแก่นมื้อนี้วันเกิด มื้อนี้วันเกิดไผพี่น้อง มื้อนี้วันเกิดยายไล่นะครับวันเกิดพอการใช้ก็ขอให้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับโชคดีมันหมานเฮงๆปังๆเนาะใน ยายไล่พอการใช้นะครับผมค่ำนี้25ครับ อยู่ในที่นายครับวินเทจ ถนนประชาสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สำหรับวันที่25สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับโชคดีมีชัยพี่น้องครับสวัสดีครับ